วันนี้ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่อำเภอพนมสารคาม ตามนโยบายของจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าลงทุนค่ะ โควิดก็เริ่มซา บรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย ขณะที่ประชาชนเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเองมากขึ้น เราแวะมาที่ร้านธรรมดาดี ชื่อร้านดูธรรมดา แต่พอเข้ามา อุ๊ตะ ไม่ธรรมดาเอาเสียเลยค่ะ ตื่นตากับธรรมชาติความโปร่งโล่งสบายภายใต้เนื้อที่สี่ไร่ ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข คุณนกเจ้าของร้านออกมาให้การต้อนรับ และเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิด สอง ปีที่ผ่านมา ร้านอาหารทุกร้านประสบชะตากรรมเดียวกัน เพียงแต่ใครจะอึดได้มากกว่ากัน ร้านธรรมดาดีไม่เคยปิดกิจการ สาเหตุเพราะเป็นห่วงพนักงานเปิดร้านทุกวัน ปรับเปลี่ยนเวลาการทำงาน ขายอาหารเช้า ทำอาหารกล่องเป็นต้น แล้วก็ดีใจที่บรรยากาศเริ่มคลี่คลายแล้ว
เราเปิดร้านตามปกติ เพราะเราจะต้องรักษาผู้ร่วมงานของเราไว้ เรายังเก็บพนักงานเราไว้ทุกคน ปรับเปลี่ยนเวลาทำงานกันนะคะ เริ่มขายเป็นช่วงกลางวันมากขึ้น มีอาหารเช้า ปรับเปลี่ยนเวลาเอาอะค่ะ
คุณนกยังแนะนำอีกว่ามาร้านธรรมดาดี เมนูที่ต้องสั่งเพราะอร่อยแบบไม่ธรรมดา คือขาหมู ข้าวผัดโคตรปู ปลาไม่ธรรมดาดี และขอแนะนำกุ้งแม่น้ำ ซึ่งขอบอกว่ากุ้งแม่น้ำที่นี่เป็นกุ้งที่ชาวบ้านตกจากธรรมชาติ เนื้อจึงสดหวานแบบธรรมชาติค่ะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของร้านธรรมดาดี ดีแบบธรรมดาธรรมดา หากมาอำเภอพนมสารคาม แวะมาลองลิ้มชิมรสชาติอาหาร และบรรยากาศที่นี่ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงคืน สำรองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า สาม สอง สี่ สอง สี่ นะคะ